วันนี้มีชุดตกปลาหน้าดินมานำเสนอหนึ่งชุดนะครับคันหน้าดินของหมาป่ารุ่น Zorro Max Zorro Max เนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า ระยะนะครับ จะมี หก ฟุต เจ็ด ฟุต แปด ฟุต เก้า ฟุต และ สิบ ฟุต และแต่ละระยะก็จะมี ห้า สี สีชมพู สีแดง สีเขียว สีฟ้า และสีส้ม สำหรับคันหมาป่า Zorro Max นะครับ ขนาด หก ฟุต ราคา สวัสดีครับร้านเหยื่อตกปลาตองแปดครับ วันนี้มีชุดตกปลาหน้าดินมานำเสนอหนึ่งชุดนะครับ เป็นคันหน้าดินของหมาป่า รุ่น Zorro Max Zorro Max นะครับ เป็นคันของหมาป่า เป็นคันกราไฟต์ weight ค่อนข้างแข็งนะครับ weight คันจะเป็น สิบห้าขีดสามสิบ lb
Okay.
weight เหยื่อเท่ากับ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กรัมนะครับ คันจะเป็นคันกราไฟต์ด้ามไม้ก๊อกเคลือบ ตูดคันจะใส่ยางกันลื่นไว้นะครับ ตัวนี้นี่คันค่อนข้างหนัก ก็คือ weight แข็งเนื้อเนื้อ blank มันต้องหนาหน่อยนะครับอ่าแล้วก็ตัวไกด์จะวางแบบไกด์สองขา ช่วยรองรับน้ำหนักเวลาที่เราแบบอัดปลาใหญ่เล่นปลาใหญ่นะครับ พวกนี้เป็นไกด์สองขาทั้งหมด ของแท้จะมีโลป้ายของบริษัทหมาป่านะครับเวิร์นแท็กเกิลนะ แล้วก็ตัวคันก็จะมีเป็นโลโก้ฝังไว้ด้วยนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ ตัวนี้จะเป็นคำเตือนนะ ไม่ควรใช้ขนาดฝนฟ้าคะนองนะครับ เพราะว่ามันเป็นกราไฟต์มันเป็นสื่อล่อฟ้านะครับ
Okay.
ส่วน receive ตัวนี้จะเป็นของหมาป่านะ คันของอ่า Zorro Max เนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า ระยะนะครับ จะมี หก ฟุต เจ็ด ฟุต แปด ฟุต เก้า ฟุต และ สิบ ฟุต และแต่ละระยะก็จะมี ห้า สีนะครับ ก็จะมีเป็น เนี่ยสีชมพู แล้วก็มีเป็นสีสีแดง สีเขียว สีฟ้า และสีส้ม ซึ่งความแตกต่างของมันก็มีแค่ตรงตัวตัวโลโก้ แล้วก็ตรงดิ้นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็แหวน ก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำมาห้าสีทำไม แต่ก็ ขายตามนี้นะครับ สำหรับคนที่ชอบงานแบบโหดๆสายโหดสายงัด งานใหญ่ๆอย่างเงี้ย รับรองว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ อัดปลานี่ไม่ต้องกลัวเลยว่าอ่าปลาจะเข้าตรงเข้าตออะไรเงี้ย งัดกระจายนะครับ
Okay.
มาดูเรื่องราคากันสำหรับคันหมาป่า Zorro Max นะครับ ขนาด หก ฟุตราคา ห้าร้อยสี่สิบ บาท ขนาด เจ็ด ฟุตราคา หกร้อย บาท ขนาด แปด ฟุตราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท ขนาด เก้า ฟุตราคา เจ็ดร้อยหกสิบ บาท และขนาด สิบ ฟุต แปดร้อยสี่สิบ บาท มาดูรอกกัน สำหรับรอกที่เราเอามาประกบนะครับ ก็จะเป็นรอกหมาป่า รุ่นดังเดิมนะครับ AFS ตัวนี้นี่ ถ้าคนที่ตกปลามาพอสมควรก็จะเห็นอยู่แล้วว่า body แบบเดิมๆนะ ลักษณะเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับ
Okay.
หมาป่าเนี่ยเขาได้ได้ชื่อมากในเรื่องของความถึกความทนนะครับ ใช้งานได้ยาวนาน อ่า มาดูสรรพคุณ ของตัวรอกนะครับ spool เป็นอลูมิเนียม กิ่งเสียง ดังนะครับ ดังกังวานเลย body ของตัวรอกนะครับ ก็จะเป็นกราไฟต์นะครับ ตัวนี้ body ของรอก ขาเป็นแบบพับได้ น็อปจับขนาดน็อปจับน็อปจับขนาดใหญ่ ตัวนี้นี่จะมีสาม ball bearing นะครับ จะมีทั้งหมดอ่าตอนนี้ที่ร้านเราจะมีสี่เบอร์นะครับ ก็จะมีเป็นตัวเล็ก อ่าเจ็ดสามสามตัวนี้จะเป็นสามลูกปืน แล้วก็เจ็ดสามสี่ตัวนี้จะเป็นสี่ลูกปืน ถ้าเทียบกับรอกทั่วไปตัวนี้ก็จะประมาณเบอร์สองถึงสามพันนะครับ
Okay.
เบอร์สองพันถึงสามพันประมาณนี้ ส่วนตัวกลางเนี่ยจะเป็นเบอร์แปดสามสามตัวนี้สามลูกปืน ถ้าเทียบกับรอกทั่วไปก็อยู่ประมาณเบอร์สี่ห้าพัน และตัวใหญ่นะครับ ตัวหนึ่งศูนย์สามสาม ถ้าเทียบกับรอกทั่วไปก็คือเบอร์ หกพัน หรือ เจ็ดพัน นั่นแหละ มาดูเรื่องราคากัน อ่า อันนี้ที่ไม่พูดเยอะของของรอกหมาป่าเนี่ยเพราะว่าเขามีมานาน
Okay.
นักตกปลาส่วนใหญ่จะรู้จักอยู่แล้วนะครับสรรพคุณต่างๆ เอาเข้าเรื่องเลย ราคารอกหมาป่าตัวเจ็ดสามสามนะครับ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เจ็ดสามสี่ ราคา หกร้อยสี่สิบ บาท แปดสามสาม ราคา หกร้อยยี่สิบ บาท และ หนึ่งศูนย์สามสาม ราคา หกร้อยห้าสิบ บาท สำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อกับทางเพจของเรานะครับ กรณีที่สั่งซื้อหนึ่งชิ้นนะครับ จะเสียค่าจัดส่งแบบโอนเงิน สี่สิบ บาท เก็บเงินปลายทาง แปดสิบ บาท แต่ถ้าลูกค้าซื้อสองชิ้นขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอกกับรอก คันกับคัน รอกกับคัน อะไรก็แล้วแต่ตั้งแต่สองชิ้นขึ้นไปนะครับ โอนเงินเราส่งให้ฟรี แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางบวก ฝากกดติดตามเพจของเราด้วยนะครับ แปดแปดแปด ขายส่งเหยื่อตกปลาและอุปกรณ์ปลายสายปราจีนบุรี เราจะเอาสินค้าดีๆ ราคาประหยัด มาให้นักตกปลาทุกๆท่าน ขอบคุณครับ